สวัสดีค่ะ สวัสดีกลับมาพ้อกับ Dee Dee สุขภาพดีอีกแล้วค่ะมื้อนี้หนูดีสิพามายำกุ้ง ไข่ ฮอทดอกใส่กันเนาะค่ะเนาะ ก็มาเบิ่งวัตถุดิบของหนูดีเนาะค่ะเนาะมีกุ้ง มีไข่ มีฮอทดอกค่ะ ต้นหอมค่ะผักชีฝรั่ง พริก หัวตะไคร้ค่ะ แล้วก็บักนาวเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงก็ตามไปด้วยซอส น้ำปลา แล้วก็ บักนาว ต้นหอม พริก ตะไคร้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็น เครื่องปรุงค่ะ ก็สิตามไปด้วยฮอทดอกค่ะ ตามไปด้วยกุ้งค่ะ ตามไปด้วยไข่พร้อมเนาะค่ะเนาะ ก็ตามไปด้วยบักนาวค่ะ บักนาวค่ะ แล้วหนูดีก็สิคนให้มันเข้ากันค่ะ ให้ กุ้ง ไข่ ไส้กรอก ฮอทดอกนี่ ให้มันเข้ากันค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้หนูดีนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันเทปหน้าค่ะ